ติวสอบเมทริกซ์ข้อที่ 7 นะครับ จากทั้งหมด 20 ข้อนะ เรามาดูโจทย์กันเลย เขาบอกว่า กำหนดให้ A เป็นเมทริกซ์ที่มันจะติดตัว A ตัว B อยู่เห็นไหมครับ แล้วก็ เมทริกซ์ I เนี่ยเป็นเมทริกซ์เอกลักษณ์นะครับ A กับ B เป็นจำนวนจริงโดยที่ A คูณ B ไม่เท่ากับ 0 และเมทริกซ์ A สอดคล้องกับสมการอันนี้นะครับ จงหาค่าของ det 3a กำลัง 2 คูณกับ A transpose คูณกับ A inverse นะครับ ข้อนี้น้องๆเห็น A inverse ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เราไม่ได้หาตรงๆหรอก แต่ถ้าต้องหาก็ไม่ยากเนาะอ่ะเรามาเริ่มกันก่อนนะครับ ทีนี้จะเริ่มจากตรงไหนดี ก็แล้วแต่คนถนัดนะ เดี๋ยวครูก๊อบจะพาไปคิดจากตรงที่มันเป็นคำถามตรง det ก่อนเลยนะ แป๊บหนึ่งนะครับ เอาละ เริ่มจากตรงที่มันเป็นเจ้า det เยอะๆ ก้อนๆ ตรงนี้เรามาตีความนิดนึง ก่อนจะทำอะไรเราต้องรู้ก่อนว่าเราต้องการอะไรนะครับ ก็คือ จากสิ่งที่โจทย์ต้องการคือ det ของ 3a กำลัง 2 คูณ a transpose คูณ a inverse ข้อนี้ดูเหมือนเขาจะ ตั้งใจให้เราเนี่ยใช้คุณสมบัติของ det มากๆเลยนะครับ โดยคุณสมบัติที่ 1 ก็คือ เราสามารถที่จะดึงเอาค่าคงที่มาไว้ข้างหน้าได้เลย แต่มีข้อแม้ว่าค่าคงที่ที่ดึงออกมา จะต้องยกกำลังเท่ากับจำนวนมิติ นะครับ ทีนี้เนื่องจาก A เนี่ยมันมีมิติเป็น2คูณ2ต่อให้ยกกำลัง2มันก็จะเป็น2คูณ2เมื่อคูณกับ A transpose มันก็จะเป็น2คูณ2ถูกไหม แล้วเมื่อคูณกับ A inverse มันก็จะเป็นมิติ2คูณ2ดังนั้น เวลาเราจะยกกำลังเนี่ย เราจะต้องยกกำลัง2เท่ากับมิติ โอเคไหมครับ ประมาณนี้ ส่วนที่เหลือนะฮะ มันก็จะเป็น det ของผลคูณคือ a กำลัง2คูณ a transpose คูณ a inverse เราใช้ไป 1 คุณสมบัติละ นะครับ ก็คือ 9 เนาะ ต่อมาตัวนี้ได้ 9 ต่อมา เราจะใช้คุณสมบัติถัดมาก็คือ det ของเมทริกซ์คูณกันเนี่ย สามารถแยกเป็น det ของ เมทริกซ์ทีละส่วนได้นะครับ ก็คือส่วนที่ 1 คือ det A กำลัง 2 ส่วนที่ 2 คือ det A transpose ส่วนที่ 3 ก็คือ det A inverse ทันไหมครับ เราจะได้อันนี้ก่อน ทีนี้ เราก็มาใช้คุณสมบัติย่อยถัดมาอีกก็คือ ตัว det A กำลังสองเนี่ย มันจะมีค่าเท่ากับ det A แล้วค่อยยกกำลังสอง อันนี้เป็นคุณสมบัติของ determinant นะ ล้วนๆเลย ตัวถัดมาก็คือ det A transpose จะมีค่าเท่ากับ det A ครับ จำได้ไหม คือจะ transpose หรือไม่ transpose determinant ก็เท่ากัน จากนั้นก็ det A inverse จะมีค่าเท่ากับเศษ 1 ส่วน det A อันเนี้ยคุณสมบัติของ determinant ล้วนๆเลย แล้วน้องๆต้องพยายามจำให้ได้ด้วยนะ สมบัติของ det เนี่ยออกข้อสอบเยอะ ออกข้อสอบบ่อยเลยนะครับ ขั้นต่อมานะครับ น้องๆเราลองดูซิว่าเจ้า det A เนี่ยตัวบนกับตัวล่างมันตัดกันได้เหลือ 1 ดังนั้นสิ่งที่น้องๆต้องหาจริงๆในข้อนี้คือหา det A ให้ได้ แล้วมาแทนตรงนี้ แค่นี้เองนะครับ ก็ติดไว้เป็นสมการที่ 1 พอเข้าใจไหม เราจะต้องแปลโจทย์ก่อนว่าเขาต้องการอะไรนะฮะ หลังจากเราแปลได้แล้วเราก็ไปหา det A ทีนี้มันก็ไม่ง่ายเนาะ เพราะว่าไอ้เจ้าสมการที่เขาให้มาตรงนี้มันก็ดูยุ่งๆเห็นไหมครูก๊อบจะยกสมการนี้ลงมาพิจารณาใหม่นะครับ ก็คือจากที่โจทย์ให้มา ก็คือ 2 คูณกับ a ลบ i แล้วก็ inverse มีค่าเท่ากับ 4i แล้วก็ลบ a จากสมการนี้นะครับครูก๊อบก็จะหา a ให้ได้เนาะซึ่ง a เนี่ยมันคือ 1a b 4 มันจะติดตัว a กับตัว b โอเคไหมเราก็ลองลงมาดูตรงนี้นะครับเอาแล้วนะ จากสิ่งที่เขาให้มาตรงนี้มันทำให้ครูก๊อบนึกถึงสูตร inverse สูตรหนึ่งก็คืออะไรรู้ไหม ปกตินะ ถ้าน้องๆมี a นะครับ คูณกับ a inverse มันจะเท่ากับเมทริกซ์เอกลักษณ์จำได้ไหมดังนั้นถ้าครูก๊อบใส่ตัวนี้ให้เป็น a ลบ i นะครับ เดี๋ยวก่อนเขียนสลับที่ดีกว่า จะได้ดูง่ายกว่านะครับ ถ้าครูก๊อบมีเนาะเมทริกซ์ inverse คูณกับเมทริกซ์ A มันจะได้เมทริกซ์เอกลักษณ์ถูกไหมทีนี้ถ้าครูก๊อบแปลงตัวนี้นะเปลี่ยนตัวนี้แทนด้วย a ลบ i แล้วมันอยู่ใน inverse แสดงว่า a ตัวเนี้ยมันก็คือ a ลบ i ถูกไหม ก็จะเท่ากับเมทริกซ์เอกลักษณ์ตามสูตรของเขา ตรงนี้เข้าใจไหมครับ ดูทันไหม นะครูก๊อบใช้หลักการที่ว่าถ้าเรามี inverse คูณกับตัวมันเองจะได้เอกลักษณ์ แต่ในความหมายที่แท้จริงคือไม่ว่า A ตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นอะไรก็เปลี่ยนตามกันได้เลยนะมันก็จะคูณกันและเท่ากับเมทริกซ์เอกลักษณ์อยู่ดี หรือถ้าใครงงดูอันนี้ เมทริกซ์ inverse คูณกับตัวมันเองแล้วจะได้เอกลักษณ์ ไอ้เจ้าสี่เหลี่ยมตัวเนี้ยจะเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้ให้เปลี่ยนไปพร้อมๆกันแค่นี้เองโอเคไหม นะฮะเราจะใช้วิธีการแบบนี้ในการเปลี่ยนโฉมของสิ่งที่โจทย์ให้มา ดังนั้น นะ สิ่งที่โจทย์ให้มาตรงเนี้ยสังเกตว่าข้างซ้ายเขาให้เป็น inverse เขาให้เป็น inverse แปลว่า เดี๋ยวนะครับเขียนชาร์ตนิดนึง ข้างซ้ายเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ ข้างขวา แหม <laughs> ข้างขวามันคือ 4i ลบ a ดูนะฮะ ถ้าสมมุติว่าครูก๊อบเอาเมทริกซ์ a ลบ i คูณข้างหลัง เราก็คูณข้างหลังทั้งสองข้างนะคูณอย่างนี้นะ จะเห็นว่าตัวนี้เป็น inverse ตัดกับตัวมันเองก็จะเหลือแค่เมทริกซ์เอกลักษณ์ทันไหม ในขณะที่ด้านขวานี่เนาะเราคูณกระจาย เอา 4i เนี่ยเข้าไปคูณกับ a เอา 4i ก็เข้าไปคูณกับ i ก็เป็น 4i กำลังสอง เอาลบ a คูณกับ a ก็เป็นลบ a กำลังสอง แล้วก็ลบ a คูณกับลบ i เป็นบวก a คูณ i ทันไหมครับ เรากำลังจะหาเมทริกซ์ A โดยใช้เทคนิค inverse คูณกลับเข้าไป แล้วเราก็ใช้คุณสมบัติของเมทริกซ์เอกลักษณ์ดังนี้ครับน้องๆ อันนี้เหมือนเดิม เมทริกซ์เอกลักษณ์ I คูณกับ A ก็จะได้เมทริกซ์ A เท่าเดิมใช่ไหม เมทริกซ์เอกลักษณ์ I กำลังสองก็จะได้ I เท่าเดิม นะครับ แล้วก็ลบกับ A กำลังสองบวกกับ A เฉยๆ เพราะ A คูณ I ก็ได้ A นั่นแหละ นะฮะ นี่เป็นเรื่องของเมทริกซ์เอกลักษณ์ที่น้องๆต้องรู้เนาะ ต่อมานะครับ ครูครับเอาเมทริกซ์ที่มี 4A ตัวนี้ไปบวกกับเมทริกซ์ A นะฮะ มันก็จะกลายเป็นเมทริกซ์ 5A แล้วก็ a กำลังสองอยู่ที่เดิม ในขณะที่ลบ 4i ครูก๊อบย้ายไปฝั่งซ้าย มันก็จะกลายเป็นเมทริกซ์บวก 4i ย้ายได้นะ บวกลบย้ายได้ แต่ถ้าคูณกันอยู่อย่าสลับนะครับ ถัดมานะ เนื่องจากมันเป็นเมทริกซ์เอกลักษณ์ทั้งคู่ เพราะฉะนั้นเราบวกเฉพาะสัมประสิทธิ์ได้เลย มันก็คือเมทริกซ์ 6i เท่ากับ 5a ลบกับ a กำลังสองทันไหมครับ โอเคเนาะ ทีนี้เนี่ย ไอ้เจ้า 5a ลบ a กำลังสองจริงๆแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะดึงเอาเมทริกซ์ A ออกไปได้นะครับ แต่ดึงแล้วต้องเหลือเมทริกซ์ I เอาไว้นะ ส่วนตัวที่ 2 มันมี A 2 อัน ดึงไปอันหนึ่งก็จะเหลือ A เฉยๆ ตรงนี้งงหรือเปล่า น่าจะงงนะ คืองี้ครับน้องๆ ถ้าเรามีเมทริกซ์ 5A นะครับ แล้วบวกกับ A คูณ A เวลาเราดึงตัว A ออกไปเนี่ย ไม่ได้แปลว่าดึงแล้วเป็น0นะ แต่ถ้ามันเป็นจำนวนจริงอะตอนที่มันเป็นจำนวนจริง เราดึงแล้วเราเหลือ 1 ใช่ไหม แต่ทีนี้มันเป็นเมทริกซ์ เมทริกซ์เนี่ยเมื่อดึงออกไปแล้วเราจะต้องเหลือเมทริกซ์เอกลักษณ์วางไว้แทน เพราะอะไร เพราะเวลาคูณกลับเข้ามามันจะได้เป็น 5A เหมือนเดิม นึกออกไหมนะครับ เพราะว่านี่เป็นเรื่องของเมทริกซ์ ดังนั้นการที่เราจะเอาอะไรมาบวกมาลบกันต้องอยู่ในรูปของเมทริกซ์ แปลว่าดึง A ออกไปต้องเหลือเมทริกซ์ I เอาไว้นะครับ นะฮะ โอเค ตอนนี้ครูก๊อบก็เลยได้เมทริกซ์ประมาณนี้ ซึ่ง A เนี่ยเป็นเมทริกซ์ที่โจทย์กำหนดมาให้ว่า 1A กับ B 4 ดังนั้นครูก๊อบจะแทนอย่างนี้ครับ A เนี่ยคือเมทริกซ์ 1A B 4 อย่างนี้นะ ในวงเล็บเมทริกซ์เอกลักษณ์คือ 1 0 0 1 เมทริกซ์ A มันก็คืออันนี้แหละเนาะครูก๊อบเขียนอย่างนี้ก่อนนะ แล้วทั้งหมดนี้อยู่ในวงเล็บ และคูณกับเมทริกซ์ 1A B 4 เหมือนกันนะฮะ ส่วนทางซ้ายก็คือ 6 คูณกับ 1 0 0 1 นะฮะ เมทริกซ์เอกลักษณ์ จากนั้นเราก็ดำเนินการนะ ดูทางขวานะ เอา 5 คูณเข้าไปมันก็จะกลายเป็น 5 0 0 5 แล้วก็ลบกับเมทริกซ์ 1A B 4 โอเคไหม แล้วก็ค่อยมาคูณกับข้างนอกคือ 1 a b 4 ฝั่งซ้ายเอา 6 คูณเข้าไปก็จะเป็น 6 0 0 6 นะครับ ประมาณนี้ คิดทันไหมครับ นะครูก๊อบก็ทำตามขั้นตอนมาเรื่อยๆ อย่าไปฝืนนะครับน้องๆ เวลาทำโจทย์เรื่องเมทริกซ์อย่าไปฝืนนะทำตามธรรมชาติของเมทริกซ์ ทีนี้เราทำการบวกลบข้างในคืออะไร เอาเมทริกซ์ตัวแรกเนี่ยนะครับ ไปลบกับตัว 2 5 ลบ 1 จะเหลือ 4 นะครับ 0 ลบ a จะเหลือลบ a เครื่องหมายลบอยู่ตรงกลางนะ 0 ลบ b จะเหลือลบ b นะครับ 5 ลบ 4 ก็จะเหลือ 1 นี่คือเมทริกซ์ในวงเล็บ แล้วค่อยเอามาคูณกับ 1 a b 4 อย่างนี้นะ ทันไหมฮะ คูณอีกนิดเดียวนะครับ น้องๆ คูณอีกนิดเดียว เราก็ดำเนินการคูณเมทริกซ์นะครับ แถว 1 คูณหลัก 1 ก็คืออะไร 4 ลบกับ ab นะครับ แถว 1 คูณหลัก 2 เนาะ แถว 1 คูณหลัก 2 ตัวนี้จะได้ 0 นะ เพราะว่ามันจะเป็น 4a ลบ 4a แถว 2 คูณหลัก 1 ก็จะได้ 0 นะ แถว 2 คูณหลัก 2 ก็จะเป็นอะไรเอ่ย 4 ลบ ab ถูกไหม1 คูณ 4 ได้ 4 นะครับ แล้วก็ลบ ab ข้างบน มันจะได้เมทริกซ์ที่คล้ายๆกับเมทริกซ์ทางซ้ายอ่ะ ก็คือตำแหน่งที่เป็น 0 ก็จะ 0 ตรงกัน เพราะฉะนั้นเราจะเทียบเท่ากันโดยจับเลข 6 ไปเทียบเท่ากับ 4 ลบ ab นั่นเองถูกไหมนะครับ เราก็จะได้ 4 ลบ ab ประมาณนี้ ดังนั้นถ้าครูก๊อบย้าย ab มาฝั่งนี้นะครับ มันก็จะเท่ากับ 4 เดิม แล้วย้าย 6 มาลบ ก็แปลว่า a คูณ b เราได้ลบ 2 นะครับ โอเคนะ คือเราอาจจะยังไม่ได้ a b แต่เรารู้ว่าผลคูณของ ab เป็นลบ 2 ทีนี้ถ้าเราต้องการหา det a นะครับน้องๆ a เราคืออะไรนะฮะ เนื่องจาก a เราคือ 1 a b 4 ถูกไหม ถ้าเราต้องการหา det a มันก็คืออะไรฮะ ก็คือคูณลง คูณลงก็คือ 1 คูณ 4 แล้วก็ลบคูณขึ้น คูณขึ้นก็คือ a กับ b คูณกันใช่ไหมคูณขึ้นก็คือ a b คูณกัน แล้วเราก็ลองใส่ตัวเลขว่า ab ของเราคือลบ 2 เห็นไหม ใช่ป่ะจากที่เราหาไว้ ดังนั้นค่าของ det A ก็คือ 4 บวก 2 เป็น 6 เรียบร้อยละ สังเกตดีๆ เราไม่รู้ A เราไม่รู้ B แต่เราสามารถหา det A ได้โดยใช้แพ็กเกจสำเร็จรูป เรารู้ว่า A คูณ B ได้ลบ 2 เราก็เอาไปแทนทั้ง AB นั่นแหละนะครับ สรุปตอนนี้เราจึงได้ det A เท่ากับ 6 ซึ่งเราติดค้างไว้ตอนแรกว่าถ้าเราได้ det A เราก็จะเอามาใส่ตรงนี้ เห็นไหมเราแทนค่านะครับ แทนค่า det A เนี่ยเท่ากับ 6 ลงไป เพราะฉะนั้นจากสมการที่1นะ สมการที่ 1 ก็คือ 9 คูณกับ det A กำลัง 2 มันก็คือ 9 คูณกับ 6 กำลัง 2 เราก็จะได้อะไร 36 คูณ 9 9 คูณ 6 ได้ 54 ทด 5 9 3 27 27 บวกกับ 5 ก็เป็น 324 เรียบร้อย ถูกไหม ถ้าไม่มั่นใจก็คูณอย่างนี้ก็ได้ 9 6 54 9 3 27 28 29 30 31 32 เนี่ยฮะ ได้ 324 นี่คือคำตอบของข้อนี้นะครับ ก็คือสรุป det ของ 3a กำลัง 2 a transpose a inverse มีค่าเท่ากับ 324 ครับ 324 เรียบร้อย วิธีคิดมันจะประมาณนี้ ถามว่ายุ่งยากไหม ก็ยุ่งยากอ่ะ ก็มันเป็นข้อสอบนะครับ แต่ถามว่าเป็นไปได้ไหมล่ะ ก็ทำได้ ไม่ได้มีอะไรเกินกำลังเกินเนื้อหานะครับ ไม่ได้ออก minor cofactor ให้ยากเย็น อันนี้แค่คุณสมบัติของ det เอาให้เคลียร์นะครับ แล้วก็ฝึกทำเองอีกสักรอบหนึ่งโอเคไหมใครจำคุณสมบัติของ det ไม่ได้เปิดหนังสือเรียนดูเลย มีอยู่แน่นอนนะครับ แล้วก็มาฝึกทำให้คุ้นเคยอีกทีหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวครูก๊อบเลื่อนหน้าจอให้ดูทั่วๆนะครับ สีแดงเนาะ ค่อยๆไล่ลงมา เผื่อใครทำเองแล้วมาเทียบตัวเลขกันเห็นไหมฮะ พอเราได้ det A เป็น 6 ปั๊บ เราก็เอากลับมาใส่ในสมการที่ 1 นะ แทน det A เป็น 6 6 กำลัง 2 ก็คูณกับ 9 นะครับ ก็ได้ 54 คูณ 6 อะไรก็ลองดู สรุปตอบ 324 นะครับ โอเค มีคำถามอะไรไหมเอ่ย มีก็ฝากเอาไว้นะ คอมเมนต์ฝากเอาไว้นะครับ แล้วก็อยากให้ลองฝึกทำเองอีกสักรอบหนึ่ง เพราะว่าอันนี้เป็นการติวสอบแล้ว แปลว่าน้องๆกำลังจะสอบแล้วถึงได้ดูโจทย์แบบนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมฝึกเพื่อให้ทำได้เนาะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับ สวัสดีครับ